ใสสวยครับใสสวยใสสวยอยู่นะใสโตครับทุกคนครับ เสียดายตาแจ็คมีเวลาน้อยครับ <laughs> มีเวลาน้อยมากต้องรีบเข้ากรุงเทพครับโอ้มีกุ้ง สวัสดีครับวันนี้ตาแจ็คพาทุกคนเข้าหมายกันสักหน่อยครับ ถึงเวลาจะมีน้อยแต่ก็ หาช่อง มา จนได้ครับทุกคนครับวันนี้ เทนนี้จะดักแบบทุ่นลอยแล้วก็แบบจมดิ่งถึงพื้นให้ทุกคนดูครับว่าแบบไหนจะเข้าดีสูตรเหยื่อวันนี้หน่อยครับ จะมีหัวอาหารปลาดุกแล้วก็ใช้รำแทนฟางข้าว แล้วก็ เป็นซอสมะเขือเทศเช่นเดิมครับส่วนหมายจะเป็นหมายคลองส่งน้ำครับทุกคนครับ อ่ะ ลุยกันสักหน่อยครับ ตาแจ็คขับรถจากกทมถึงหมายก็ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครับทุกคนครับ ตลอดหมายหรือตลอดลำคลองวันนี้นานานักตกปลาเยอะมากครับทุกคนครับ อ่ะ ไปดูครับ เที่ยวนี้ตาแจ็คเข้าหมายมีเวลาน้อยครับทุกคนครับ เอาละไม่เป็นไรครับ ได้อยู่นะสักประมาณชั่วโมงเลยครับทุกคนครับ วันนี้ใส่หน้าดินด้วย แล้วก็ใส่แบบทุ่นลอยด้วยครับทุกคนครับเอามาดูครับมาดูครับ หมานไม่หมานก็ต้องยามละครับ ชั่วโมงนึงชั่วโมงครับ ดู <laughs> ขาวเต็มมุ้งใช่ไหมมึงมึง อ่ะตัวนี้ เป็นแบบเหน็บขวดทุ่นลอยนะครับทุกคนครับโอ้ยเสียดายเวลาหน่อยครับ ยามให้ทุกคนดูครับทุกคนครับ ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียวครับชั่วโมงเดียว ถึงชั่วโมงแล้วโอ้ไซส์สวยครับไซส์สวยเนี่ยเนี่ยซิวหางแดงครับทุกคนครับไซส์นี้เป็นไซส์ที่โตแล้วนะครับทุกคนครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ ไซส์นี้เยอะครับเป็นปลาปีนี้เองครับนี่ไซส์เริ่มโตครับโตแล้วครับ ครับ สวยครับเดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงครับ ตัดเลย ใสสวยครับใสสวยใสสวยอยู่นะใสโตครับทุกคนครับ เสียดายตาแจ็คมีเวลาน้อยครับ <laughs> มีเวลาน้อยมากต้องรีบเข้ากรุงเทพครับโอ้มีกุ้งฝอยด้วยครับ เดี๋ยวมาดู ไอ้ที่ ดักไว้ตรงหน้าดินครับ ก็มีแบบเยอะครับ ดักปลาซิวได้ผลต้องดักดักแบบทุ่นลอยเหมือนที่ตาแจ็คเคยพาทุกคนทำครับทุกคนครับ นี่อยู่แต่ว่าไม่ค่อยเข้าไปไหนนี่ แต่ว่ากุ้งฝอย จริงๆแล้วกุ้งฝอยนาเขาครับดักนาดิน เอาละครับทุกคนครับวันนี้ตาแจ็คมีเวลานิดเดียวครับต้องเข้ากรุงเทพแล้วครับทุกคนครับไม้นี้อยู่ที่บางปะอินเป็นคลองส่งน้ำ แบบนี้แหละครับ หมายสวยมากครับทุกคนครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ